สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Honda Jazz ปี สองพันหก เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี เทค ตัวนี้เป็นรุ่น GD นะครับผม มาดูรอบๆคันเลยนะครับ รถเก็บงานมาแล้วนะครับ สีดำปี สองพันหก รถบ้านนะครับ กระจกพับ อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีปุ่มกดข้างในเป็นไฟฟ้านะครับผม นี่เลยนะครับ เป็นแบบ ห้า ประตูนะครับผม ได้แม็กยางขอบ สิบหก นะครับผม อ่า ข้างหลังก็นี่เลยนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่สาม นี่ครับ ตรงกลางนี้เลยนะครับผม ข้างหลังเปิดมานะครับผม เป็นเจนแรกเลยนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างครบอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม รถไม่ได้ติดแก๊สนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะ สภาพรับประกันนะครับ รถบ้านแน่นอนนะครับ เบาะใช้งานได้ไม่ช้ำนะครับ พับ พับได้นะครับผม พับได้ปกตินะฮะ นี่เลยนะครับผม อ่า รอบๆคันเลยนะครับผม รถสวยมากครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในบ้างนะครับผม ระบบไฟทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เข้ามาดูในห้องเครื่องเลยนะครับผม อันนี้ทำความสะอาดเก็บงานให้แล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ ใหม่กิฟนะฮะ เครื่องเป็นเครื่อง วี เทค นะครับ แปดสิบหก แรงม้านะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในบ้างนะครับผม ฝากระโปรงนะครับผมก็ยังมีสติกเกอร์นะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ภาษีพรบนะครับ ต่อให้นะครับไม่ขาดนะฮะ ส่วนออปชั่นข้างในไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนะครับที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เบรกมือนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทกุญแจให้ทุกคนดูนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แอร์เย็นมากนะครับผม ปรับตรงนี้นะฮะ แอร์เย็นใช้งานปกติ กระจกก็จะเป็นของใหม่นะครับ อ่า ระบบไฟทุกอย่าง ข้างหลัง เบาะใหม่นะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกข้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระจกข้างนะฮะ พับแบบไฟฟ้า ไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ มีสายที่เสียบ นี่เลยนะครับ ระบบ แอร์นะครับ ปรับได้นะครับ จะเอาแอร์มาจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับ นี่นะครับ เป็น วิทยุที่สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับ นี่ฮะ เปิดตรงนี้ นะครับ ใครที่จะเชื่อมต่อ Android ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ Android นะครับ ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคันนี้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อ่า จัดไฟแนนซ์ได้ครับ นะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์ถอยนะฮะ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ รถเบามากฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยนะครับผม เบามากฮะทุกคน ใครที่สนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับผม เบอร์โทรจะอยู่ใต้ของรายละเอียดคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะฮะที่รับชมสวัสดีครับ